มาต่อกันนะครับสำหรับ การกู้ชีพตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์แบบ 3 บอร์ดนะครับ ตอนนี้ผมก็ซ่อมมาถึง ชุด งานติดตั้งของเจ้า IRF แล้วนะครับ ก็จะมาวัดไฟดูว่ามันมาตรง หรือเปล่าครับผม จ่ายไฟนอกตรงนี้นะครับ 24 โวลต์ เปิดสวิตช์ครับ ติดแล้วนะครับ เราก็จะมาวัดไฟนะครับ วัดแตะที่ หัว IRF ทุกตัวเลยนะครับ 13 โวลต์ 13.7 นะครับ 3.7 ต้องได้เท่ากันนะครับ 3.7 3.7 ไฟเข้า 24 ครึ่งหนึ่งก็ ประมาณ 12 13 ก็ มิเตอร์ได้นะครับ หลังจากที่วัดมิเตอร์แล้วผมก็จะมาทำการ ใช้ scope วัดนะครับ ก็จับกาวที่เดียวกันกับมิเตอร์นี่ครับ ก็ แตะที่หัวเลยนะครับ แตะที่หัว IRF ทุกตัวนะครับ ก็ พันก็ออก ดูนะครับ ค่าอยู่ 111 กิโลเฮิรตซ์นะครับ โวลต์ peak to peak ที่ 26 อันนี้ถ้าเป็นพวก MOSFET ก็จะอยู่ประมาณ 90 ถึง 110 120 ประมาณนี้นะครับ MOSFET ครับ ถ้าเป็น IGBT ไม่ได้นะครับ ถ้าใส่แผง นี้ผิด เป็นแผง control IGBT ก็ เรียบร้อยนะครับ MOSFET ช็อตนะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องได้เท่ากันครับ โอเคครับ เดี๋ยว step ต่อไปเราจะ จ่ายไฟ 300 ให้กับตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วเราค่อยมาดูว่า MOSFET ทำงานได้ไหม ถ้าทำงานได้มันจะเป็นยังไง ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชม งานซ่อมตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์แบบ 3 บอร์ด